พาพี่น้องมาชมโครงสร้าง โมเดิร์นพี่น้องโครงสร้างขึ้น ล็อกหัวเสาพี่น้อง ก็จะเป็นทรง <coughs> ล็อกหัวเสาก่อนเฮาสิมาเตะ ตีนให้เสมอพี่น้องเฮาเถียง เดี๋ยวก็ล็อกสี่มุมพี่น้อง มุมนั้นแล้ว เสามีเก้าต้นพี่น้อง8 คูณ 9ทางหน้านี่8ทางหลังนี่9พี่น้อง8 คูณ 9
เสียงรถออกแล้วให้มันกลับทุกเข่าเข้าไป
เนาะ นั่นแหละ เฮ็ดงานแค่3คน4คนเนี่ยนะพี่น้อง สร้างเอาเฮ็ดงาน
ตั้งสีทน
เสียงเฮ็ดเป็นทรงหยังทรงโมเดิร์นบ่ โมเดิร์น เฮ็ดเป็นโมเดิร์น อันนี้ก็ล็อก ติดเสาหัวเสาอยู่พี่น้อง เอาดีเด้อเอาดีเด้อเอามันซอสไว้รถ
ไหนว่าบ่ได้ก็เอาลูกหมู ลูกหมูลูกหมู
สิเสื่อมล็อกไว้พี่น้องเฮาจังมาเตะบ่นี่ เฮามาเตะทีละต้นทีละต้นจับดิ่งเตะ ดันตีนเสาดีกว่ามั้ยดันตีนเสามา เดี๋ยวสิดันตีนเสาซอยเข้าก่อนพี่น้อง ดึงมาบ่ได้บ่ ฮะ
เอาตัวขึ้นมา
ล็อก
เอาเขาอยู่เลยเอาทั้งคุณมาดีกว่า
ล็อกสีดันของทั่วนี่ไป
ถ้ามันใจยังอยู่ภายเลย เดี๋ยวไปโยนก็ เสียดายดินเลย หมดแล้วเอามันไม่เป็นอย่าง
เสาเก่าต้นพี่น้องเป็นเสาหน้า7แล้วก็ หน้า ห้อง4 เมตรพี่น้อง
เดี๋ยวทนเดี๋ยว
ห้อง4 เมตร
มึงวางเหล็กให้มันซื้อไว้ด้วยกูจะแต้มไว้เลยนี่ มึงวางเหล็กให้มันซื้อไว้เอาให้มันซื้อเลี่ยมมันนะให้ซื้อ
พี่น้องก่อนเฮาสิได้ ซากได้หยังก็เฮาต้องล็อก สี่มุมไว้ก่อนพี่น้อง เฮาจังไป ไหลเก็บทีหลังว่านะ ได้เสาได้หน้าก่อน จับดิ่งจับหยัง อันนี้ สีทนพี่น้องสีทนสร้าง มื้อแลงก็สิดึงตัวไปยอ เสาซอยจักหน่อยแล้วก็ ช่วง 5-6 โมงแล้วพี่น้อง มีงานต่อเฮาก็มาเฮ็ด เงินก่อนพี่น้องคลิปนี้ มาตั้ง ปกโครงมุงหลังคาก่อนพี่น้องสมก็สิเป็นทรงโมเดิร์นเฮาก็มาล็อกติดเสา ก็8 คูณ 9พี่น้อง เดี๋ยวล็อกให้มันอยู่ก่อนพี่น้อง แล้วก็เสื่อมไว้ก็สิดึงเตะตีนลงมาก็เสื่อมอีกล็อกไว้พี่น้องก็แล้วบัดนี้เราจังมาหา
โอเค
ความเถียงเสาบัดนี้พี่น้อง
เอาบ่ห้าคำไว้ก่อนมาดิ
ได้แล้วป่ะ พอหรือบ่พอ ฮะ เอา
บ่ได้ได้บักสิง ห้องสิงนี่ซะ ห้องสิงคาบแล้วพุ่นมันติดอยู่
เนี่ย
บักสิงคาบแล้วเอาดึง
มันเกี่ยวกันอย่าง
<laughs> มันเกี่ยวกันหยังมันคนละเครื่อง
ว่าถามโอ้มันหลายเนาะวะ
มันคนละเครื่องมันคนละเครื่อง ตลกตลกแล้ว
เตะตีนผมนะเฮ้ย
เดี๋ยวอยู่กันนะแต่มันอยู่เจ็ดตีเนาะ
แต่มันอยู่ก็ได้เอา
คือไม่ใช่เอา
มันดันแห้งโพดนี่
เอา
เดี๋ยวดันเพิ่นไม่ได้ดัน ไปจำไว้
โอ้ยลวดบ่ได้แก้เพราะมันดันออกมานี่ลวดบ่ได้แก้มันเก่ง
เออจีอีกส่องเป็นเฮ็ด จุดเงี้ยๆไว้
ครึ่งละครึ่งนั่นวะ
จีไป
คันได้แก้คันได้แก้เล็กนี่สุดที่กว่าใบ นี่เก่งจริงมันเล็ก
เล็กจักมิลสิ่งนี่
ฮะ
เล็กจักมิลนี่
เล็กยัง
1.1จุดเดินนี่อันหน้ามันนี่
นี่
เออ
4 เมตรแต่ที่อันหน้าที่
บ่อันจักมิลวะ
ฮะ
1.2บ่
คืออะไร
ความหน้าของมันน่ะ
ความหน้าของมันนั่นนะตัวกับเบิ้งละ
เออ น่าจะ
มัน
1นี่แหละ
1.5 วะ
ฮะ
1.5
1.5บ่
เออ 1.5 หัวเด้ง
เออ เล็ก 1.5
1.5 นี่เล็กหน้าที่
หน้าสีเยอะเนาะ หน้าสี
โอ้ยมันส้มกันกับเสาแหละที่เล็กเขายาวหน้าสาม
โอ้บ่สมเสา
มันผสมกับเสามันต้องเสาหน้า
มัน หน้า 6เออหน้า 6
หก นี่กับหน้าสาม
หน้า3สมหน้า6ยังสิลงโตนะ
ที่เขาไปสั่งเป็นหน้าที่ที่เล็กไว้เอาหน้าสาม
นี่แหละ รุดอีบ่นี่ จีดนๆ
โอ้จักแล้ว
พาพี่น้องมาชมวิธีการล็อกหัวเสาพี่น้องงัดไปเลยงัดตีนเขารถเจ้านะ
ไหนวะไหนวะ
งัดให้มันบ่ให้มันดึงเฮงนะมันน่วงเฮงนะมันน่วงเฮงโพดนะ มันน่วงมาหลายโพดนะงัดนิดนึงให้มันเสื่อมได้นะนิดเดียว เออ
เต็มรถเลย
ดึงไปเด้อท่าน
ดึงมาชนดึงไปดูป่ะนี่
งั้นเดี๋ยว
เออไงป่ะนี่
ไปค่านี่ว่านี่
โอ้มันคาเสือกตัวนี้
ค่าลวด
มันคามัดนี่ เอาได้แล้วล่ะบัดนี้ไข่รวดออกนะ
มีฟิล์มบ่
เอา
มันพอดีแต่เหิงคุณมันบ่เบิ่ง
เกี่ยวบ้านเนี่ย เสียมเลย
ดึงเสียกระเตะตัวพี่ละไป
เกี่ยวทน
เดี๋ยวตรงแล้วครับเอาแข็งๆเอา ตรงมันติด
ท่านมันงานมาเอาเล็กขำเลยเดี๋ยวไป
เอา พาไปน้องสมซับนี้ก่อนพี่น้อง จังหวะกันคลิปหน้าป่ะเนี่ย ยึดตีนเสา
อยู่เล่นกี่เอกทน
เช็ค
จี้หัวมันนะทนจี้หัว
ยิงกระบาดหนัง
ไม่เข้าไว้ไม่เข้าไว้
ฮะ
ไม่เข้าได้อยู่บ่ ได้
มุม
อุ้ย
ยิงให้มันทำไหนซากกันนะ
ไม่เข้าได้อยู่บ่
เสื่อมนะ
อีกกัดใส่เสาเหรอมันนั่นน่ะ
เนาะ
จิกเสเล็กนั่น
บิด
มุมทางในนั่น
ไปขึ้นมา มาบิดเหลี่ยมนะ
โอ้
โอ้
เรียบ
บิดเข้าบิดเหลี่ยมหน่อยนึง
คิดเหลี่ยม เอาไว้สักนิดกันครับเจอกันคลิปหน้าครับ